ถึงทางเข้าภูทอกแล้ว ถึงแล้ว
ทำไมวันนี้ถึงเร็วจังอ่ะ
ถึงแล้วนี่ ถึงภูทอกแล้วเด้อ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  ภูทอกภูทอกภูทอก เย็นจอย
ไม่มีน้ำอะไรด้วยอ่ะ
เออ น้ำตกน้ำอะไรนี่แหละเขาฉีดต้นไม้ลูก โอ้ผีเสื้อมันมา
แม่ต้องปวดตรงเนี้ย
เออ ปวดคอ โอ้โห มาเลยเนี่ย อ้าว ไม่ต้องมา
อุ้ยแม่ดูดิ ดูดิ
ถึงภูทอกแล้วเด้อ โอ้โหภูทอกสวยสวยสวย พอแล้วเด้อค่ะ คุณได้ไปจอดข้างๆรถคันสีดำนี่เลย จอดข้างคันสีดำนี่ได้อยู่ จอดเลยมันจังโฮมจอดได้อยู่เพราะว่ารถใหญ่จอดบ่ได้แล้วตรงนี้เพราะว่ามัน ที่เขาอันนี้เนาะนี่เขาก็หันหน้าเขา ไม่ต่อไปไหนดี นี่บ่จอดโฮมนี่บ่ โอเค โอเค
มีใครเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดบ้างคะ หมายถึงมีความรู้มากมายแต่ไม่รู้จักใช้ประโยชน์นะคะ เนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ แรม 14 ค่ำเดือน 11 นะคะ ตรงกับวันพระเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินมีแนวทางนะคะ จะมาแบ่งปัน ให้กับ FC ของทิพย์นาคาพารวยทุกคนเลยนะคะงวดที่แล้วนะคะ ใครโชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะแอดเชื่อว่านะคะ ใครดูจบคลิปนะคะ มีโชคแน่นอนนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความฝันนะคะ เดี๋ยวแอดนะคะ จะเล่าความฝันให้ฟังนะคะเนาะ พอดีว่า ถ้าเกิดใกล้ๆนะคะ วันหวยออกแบบนี้นะคะแอด ชอบฝันอย่างนี้นะคะแอดจะฝันต่องวดนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ต่องวดก็จะวันพระนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาหอนอย่างนี้นะคะ แอดก็คิดว่าตัวเองนะฝันดีอยู่นะคะ ฝันมีคนเอาข้าวของอะไรมาให้นะคะ แอดก็ดีใจมากเลยนะคะเนาะแต่วันนี้นะคะ ล่าสุดนะคะแอดฝันนะคะ ฝันว่ารถหายนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ แอดนะคะ ฝันว่ารถหาย เดี๋ยวแอดก็จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ แอดจะเล่าเลยนะคะเนาะ เรื่องของเรื่องนะคะแอด จะไปทำบุญเหมือนกับจะไปถวายสังฆทานในฝันนะคะ แล้ว แอดก็ ไปถึงวัดนะคะ ขับรถไปถึงวัดแล้วก็เอารถจอดเอาไว้นะคะ แล้วแอดก็ไปทำบุญนะคะ ท่านผู้ชม พอแอดไปทำบุญนะคะ ทำบุญไหว้ สักการะเสร็จแล้วแอดก็เดินกลับมาที่รถใช่ไหมคะ แล้วก็เอารถหายใช่ไหมคะ ทะเบียนรถก็ตามนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีตัวเลขที่ชอบนะคะ ก็ เอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม FC ของทิพย์นาคาพารวยทุกคนเลยนะคะ ใครดูไม่ทันนะคะ สามารถแคปหน้าจอเอาไว้ดูหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ แอดก็เพิ่งฝันนะคะแอดก็รีบเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าเกิดแอดฝันเร็วกว่านั้นนะคะแอดก็จะอาจจะลงให้เร็วกว่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคาพารวยทุกคนนะคะ มีโชคมีชัยในงวดที่จะถึง ขอให้มีโชคมีชัยในงวดที่จะถึงนี้นะคะ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ